เที่ยวตลาดค่ะตลาดนะคะตลาดอำเภอเชียงแสน พอดีเลยเนาะ <laughs> บ่ย่านก็ดึงซอยวะ <laughs> ใส่ไง <laughs> พอดีเลย โอ้ยห้องน้ำตำรวจบ่ไหว มางาม ห้องน้ำอยู่ข้างบนน่ะเนี่ยข้างบนแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมือ
เมื่อกี้ไอ้เพชรยนต์ในนั่น
ตรงนั้นก็หลังรถก็ได้กันนะหลังรถ เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ย มีแถวนี้ก็มีอยู่ โอ้โหไม่ได้เข้าห้องน้ำจะเป็นลม <laughs> อืมตรงนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยเข้าไปรถน่ะ มี เอา อันแน่พอคอยเด่นเว้ย ฮ้อน อากาศฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะเพื่อนๆ ฮ้อนดีขนาดเลย เจอตลาดตัว ยืนตรงนี้ก่อนมันฮ้อน ชมตลาดกันนะคะ มาเที่ยวตลาดเชียงแสนกันค่ะ เดี๋ยวเบิ่งชมตลาดเด้อไป เดี๋ยวไปชมตลาดกันเฮา ตลาดอำเภอเชียงแสนนะคะ ไปเบิ่งดูมันมีอย่างเนาะ จะมีของขายเทศกาลนะคะ แวะกันก่อนจ้า แวะกันก่อน มันหยังอะซอยคือเป็นยังสั้นน่ะพ่อใหญ่ซอยคือ <laughs> เอาโพมาได้ <laughs> สามล้อสามล้อนะคะ ไปดูตลาดมีตลาดลาวด้วยนะคะ ตั้งไหนกันดีเฮา ตลาดลาวเนี่ยแถวเนี่ยเนี่ยว่าตลาดลาวนี่ มาเบิ่งตลาดลาวด้วยนะคะ เอ๊ทางด่าน ไทยกับลาว ตลาดเพิ่นอยู่ไหน มันมั่งข้างบนนั่นมั้ง
ซื้อของกลับบ้าน
นี่ไงเขาขายอยู่เนี่ย
หน่อขมหน่อขม
น้ำมงน้ำไม้เนี่ย ขมเหรอ เนี่ยเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยเนี่ยตลาดลาวนี่ นี่ตลาดลาวได้นี่เพื่อนๆนี่กระพงกระโพดนี่เห็นปะ นี่ซื้อแล้วข้าวโพดนี่คนลาวมาขายเด้อ ซื้อแล้วข้าวโพดซื้อแล้ว <laughs> นี่ มันลูกอันหยังน่ะ เอ้ยมีลูกไอ้นี่ด้วยนี่ ลูกคนจีนน่ะ
ส้มปล่อย
<laughs> นี่ลูกอะไรลูกคนจีนเนี่ยเนี่ย
เออน้ำเต้า
น้ำเต้าคนจีน
做个上这有嘛老，做个上这。
คนลาวนะคะ เดี๋ยวเราเดินฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวฝั่งนู้นค่อยไปเดิน เดินฝั่งนี้ก่อน มีแต่บักม่วงใกล้น้องไม้แหละเนาะ เออ คนลาวเขาก็ซื้อของไป ชมชม ชมตลาดลาวนะคะลาวมาฝั่งไทยไทยก็ขายของลาวไทยก็ขายของไทยลาวก็ขายของลาวด้วยค่ะเพื่อนๆไป ชมบรรยากาศ <laughs> วันนี้วัน ศุกร์นะคะมาชมบรรยากาศมะม่วง แสดงว่ามะม่วงเขาถูกเนาะ
แสนเป็นเมืองพม่าแล้ว
พม่าพม่าหรือลาวเนี่ย นี่มันหยังเนี่ย ขยะขยะ แสดงว่ามะม่วงเขาถูกละมั้ง โอ้แม่น้ำแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงปะ แม่น้ำโขงเห็นปะแม่น้ำโขง โอ้ลูกอันนี้ รับไหม
ส้มเขียวหวาน
สามโล
น่าเชื่อเตียบ
หวานหรือเปล่า
ถุงเท่าไหร่
ถุงละเก้าสิบเออ
เก้าสิบ
เก้าสิบค่ะอันน้อยนี่เจ็ดสิบ
อืม ลูกปวดมันแพงเลยลูกเนี่ย นี่หน่อไม้หน่อไม้
啊，
อืม
阿姨，我大姐，你听不要，俺这边我要给，俺不要，俺们来吧。
พูดน่ะเขาขายยังไงน่ะ
นี่จะนอขม
อืม
เยอะ
หวายเว้ยก็บ่มีแล้วนะ
งา
หวายเว้ยก็บ่มีแล้ว คงยังมาขายแต่เช้าแล้วมั้งเนาะ มันตอนนี้มัน
แต่เช้าแล้ว
มันก็เลยบ่ค่อยมีเท่าใดดอกเนี่ย
หมดแล้ว
เริ่มหมดแล้วนะ นี่ซื้อโต๊ะซื้อโต๊ะซื้อ อันนี้บ่เป็นพบ่เป็นลาวได้นะเนาะเป็นดอยเลยนะเสียงดอยแล้วเนี่ย
ประเทศลาวยาวประเทศลาว
โอ้ยอยากกินไก่บ่เนี่ยอยากกินบ่ อืมเอาบ่
แพงไม่อร่อยมั้ง
ไม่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 อีกอีกนั่นน่ะเจ็ดสิบบาทเนี่ยเอาบ่
แต่
เออเดี๋ยวขากลับขากลับ ขากลับ เดี๋ยวขากลับไปไปกินกับข้าวเหนียวเขา นี่ เห็นบ่ นี่อันอย่างอ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก
ยนยวนเมืองเชียงแสน
เยือนเยือนเยือน ไปขึ้นบนเลย เยือนโอ้นี่กอภาษายเขาเห็นปะ ภาษายภาษายเห็นเขากอเห็นปะนี่ จะไปรูปไปค้ำหน่อยจิ ภาษาย โอ้ยภาษาย อืมลูกค้ำหน่อยจิ เป็นหัวหน่อย อืม ภาษายภาษาย มันมีโชคมีลาภเนาะเออเนาะ มีภาษายด้วยเด้อภาษายด้วยเด้อ ภาษายด้วยเออ อืมภาษาย อยากกินขนมถ้วยบ่ ขนมถ้วยก็มีเนี่ยเอาบ่เนี่ยชอบกินไหมเหรอ เนี่ย มันนมโอ้ยนมตาลไม่ใช่นมถ้วย นมกล้วย <laughs> นมกล้วย ขนมกล้วยไปแม่นขนมนั่นแล้วนะ รู้จักเหรอ
ไม่รู้ถามไม่เลยนะ
<laughs>
มันก็มีแต่คนรุ่นอยู่นะ
เออ ของของ เดินดูเดินชม นี่เครื่องเงินเครื่องเงิน ตุ้มหูเงิน ตาอาชีบบาทนะตุ้มหูยังเขาไม่รู้เขา โอ้ก็โอเคอยู่ได้เนี่ยเนาะเสร็จแล้ว
ร้อยเดียวค่ะ
เออก็โอเคอยู่ได้เนี่ย เออ
มันไม่ใช่เงินแท้มันเป็นเงินปลอม
เออก็ธรรมดาแล้ววะ <laughs> นี่ ไม่หยังอ่ะตะเกียง โอ้ขยะ เขาเล่นจนจะเลิกกันหมดแล้วเนี่ย เขาเล่นกันจนเลิกหมดแล้วเนี่ย เขาเล่นกันจน ว่าเขาเล่นเขาเล่นกันจนจะเลิกกันหมดแล้วเนี่ย จะเลิกกันหมดแล้วไปดูสาวๆนั่นสาวๆนั่นนั่นนั่น เล่นสาวๆนั่น ไปดูสาวๆดิ
เอาละฮะตอนนี้นะครับเสียงที่ได้ยินนะครับมาจากเวที งานมหาสงกรานต์นะครับยนต์เยือนเมืองเชียงแสน
เร็วเร็วเร็ว
มหาสงกรานต์บ้านฉันนะครับสีสันวิถีถิ่นวิถีไทยสุขไกลทั่วโลกนะครับจัดงานโดย สภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็รวมกับแห่งสิบแปดอำเภอนะครับ
ผู้สาวบังผู้สาว
ที่เราได้ยินเสียงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับใครที่ได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวผมขอย้ายรถนิดนึงนะครับ บริเวณท่ออุโมงค์น้ำของเรานะครับใครที่จอดใกล้อุโมงค์น้ำเนี่ยผมขอย้ายรถกันเนอะ
ผู้สาวผู้สาว
เดี๋ยวสักการเขาจะเริ่มการแข่งขันประกวดรำวงย้อนยุคแล้วนะครับซึ่งในช่วงเจ้าของเขาเนี่ยนะครับ วันนี้อากาศสดใสขนาดเนาะช่วงเจ้าของเขาเนี่ยจะประกาศประกวดรำวงย้อนยุคนะครับ
สาวซ้ำน้อย
แล้วก็ช่วงบ่ายของเขาเนี่ย
สาวซ้ำน้อย
จะเป็นการประกวดนะครับ เทวาเชียงแสนหลวงนะครับ ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเขาได้มาจัดที่เชียงแสนเป็นปีแรกกับงานมหาสงกรานต์นะครับ
โอ้ เจอผู้สาวอ่ะ สาวซ้ำน้อยผู้สาวซ้ำน้อย
แล้วก็ อาจจะมี เล็กๆน้อยๆบ้างนะครับที่อาจจะรบกวนในจุดนั้นจุดนี้เขาก็ขอสุมาอภัยตัวเองเนาะแล้วก็ในช่วงเย็นครับวันนี้นะครับใครบางพูดจะไปวันไหลเชียงแสนที่ไหนนะครับปึ๊บเฮามาป้ากัน ปึ๊บเฮายังมีดนตรีอยู่เนาะดนตรีอยู่แล้วก็ รับรองว่าสนุกสนานเช่นเคยนะครับซึ่งแต่คืนนี้เฮาป้าครับนางแรกเจ็ดเต้นวงไปแล้วนะฮะคืนนี้เฮาก็ยังมีดนตรีสนุกสนุกนะครับเธอทุกท่านได้หาหมดงานสเล่ากันเหมือน
โน่นตรงนู้นก็มี